สวัสดีค่ะ มาไชน่าทาวน์แต่เช้าเลยวันเนี้ย เป็นวันคริสต์มาสนะคะ แต่ร้านจีนจะไม่ปิด ก็พามาดูเห็ดโมเรลอีกค่ะ มีน้องๆถามมาว่า เห็ดชนิดนี้อร่อยไหม อร่อยค่ะ มันจะมีรสชาติไม่เหมือนเห็ดนะคะ นี่เป็นเห็ดแห้ง ก่อนที่เราจะนำไปผัด เราจะต้องเอาไปแช่น้ำ แต่ยังไม่เคยกินเห็ดโมเรลแห้ง ก็เลยไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงค่ะ ค่ะ เป็นเห็ดที่ ที่มีรสชาติอร่อย เวลาเอาไปผัด เนื้อเห็ดนั้น เนื้อเห็ดไม่ ไม่เละเลยค่ะ นี่ก็ราคาแพงนะคะ ก็ตากได้สวยมาก จำราคาไม่ได้ โอ้ ราคาพาวหนึ่ง ปอนด์หนึ่งร้อยสิบห้าเหรียญ ร้อยสิบห้าดอลลาร์นะคะ ดอกสวยมากเลย นี่ค่ะ ในป่าแถบเนี้ยหายากมาก หายากจริงๆ แต่มันจะมีขายเป็นโมเรลสดตามตลาด ตลาดฝรั่งค่ะ แต่ในตลาดจีนไม่เคยเห็นขายโมเรลสดนะคะ แต่ว่าโมเรลตากแห้งนะคะ จะเห็นทุกปี แต่ไม่ใช่ว่าตลอดไปนะคะ ช่วงมีอยู่บางช่วงโมเรลยังไม่มาวางขายค่ะ เจ้าของร้านเขาใจดี รสชาติอร่อย ไม่เคยนำไปแกงเคยแต่ผัด โหอร่อยจริงๆค่ะ อร่อยมากๆเลย เห็ดโมเรล สวยด้วยค่ะ แล้ว นอกจากนั้นนะคะ ส่วนอันเนี้ยมันเป็นเห็ดหอมที่เขาตากแห้งนะคะ ตากแห้ง นี่เห็ดเยื่อไผ่เหมือนกันแต่ว่าเขายืนแพ็ค
做生嘅，
เขายืนแพ็คเม็ดฟักทองอยู่ข้างๆก็เลยพาไปดูเห็ดนั้นไม่ได้ค่ะ
生嘅。
พาไปดูเห็ดทำเห็ดเยื่อไผ่ไม่ได้ นี่ก็ยังเป็นเห็ดหอม มีแบบลายๆค่ะ กับแบบเนี้ย เห็ดหอมราคาไม่แพง ส่วนนี้เป็นเห็ดหูหนู นี่ดอกเล็ก นี่เห็ดหูหนู นี่ดอกใหญ่ค่ะ เสียดายอ่ะเขายืนแพ็คอยู่ตรงนั้น ก็เลยไปพาไปดู ไปดูเห็ดหลินจือก็แล้วกันค่ะ เขาย้ายที่ พามาดูหลินจือดำ หลินจือดำขมมากนะคะ ไม่แพงค่ะ พาวละ พาวละยี่สิบแปดดอลลาร์เท่านั้นเอง ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นหลินจือจือดำตามธรรมชาติค่ะ เคยเห็นแต่ แต่ตรงนี้แหละ ร้านตลาดจีนเนี่ยค่ะ ส่วนอันนี้ เป็นหลินจือสีน้ำตาลไม่อยากเอามือไปจับ เพราะว่าจับแล้วตรงเนี้ยค่ะ มันจะเลอะลิ้นจือสีน้ำตาลนะคะ ขาเขาจะยาวๆ ขากลมๆ ไม่ใช่เห็ดที่ ขาติดกับขอนไม้นะคะ อันนี้เขาจะเป็นขายาวๆกลมๆออกมา นี่อยู่ที่ดิน อยู่ใกล้ๆกับพวกต้น ไม่ใช่ที่อยู่บนขอน ยาวๆอันนั้นไม่ใช่นะคะ ลิ้นจือคนละแบบ ลูกอันนี้หอมหอม ไม่รู้ว่าลูกอะไรค่ะ น่าจะลูกละเหรียญนะเนี่ยค่ะ อ่านไม่ออกคำเนี้ยอุ้ย หอมจังเลย เสียดายเขาแพ็ค เขาแพ็ค เม็ดอันนั้นอยู่ตรงเห็ดเยื่อไผ่ค่ะ อันนี้ไม่รู้ค่ะ อันนี้ไม่น่าจะเป็นเห็ด เขาแพ็ค ไหนดูอันนี้สินี่ก็ไม่น่าจะใช่เห็ด อันนี้ นี่ปะการังหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ ส่วนนี้อันนี้เห็ดเนาะ นี่เป็นเห็ดค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไร เนี่ยค่ะ เนี่ย นี่ขาเห็ด และนี่ดอกเห็ด เสียดายจังเลยอ่ะเขายังแพ็คเม็ดนั้นอยู่ ยังไม่ออกไปจากตรงนั้นเลยค่ะ คงแพ็คอยู่อีกนาน ส่วนอันนี้เป็นโสม โสมแห้งค่ะ โสมนะคะ ดูสิมือเลอะเห็ด เห็ดลิ้นจือนะคะ ที่ยังแพ็คอยู่แพ็คยังไม่เสร็จ ค่ะ อืม มี ตรงนั้นยังมีหูหนูดอกใหญ่ค่ะนั่นดอกใหญ่มากเลย คงแพ็ค อันนั้นก็หูหนูใหญ่นี่หูหนูใหญ่ ยังแพ็คไม่เสร็จเลยอ่ะ มีเม็ดบัว ส่วนอันนี้เป็นดอกไม้จีนนะคะ นี่ เขาแพ็คยังไม่เสร็จเลยอ่ะ ส่วนอันนี้ อันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรค่ะ โอ้ยแพ็คไม่เสร็จสักที งั้นเดี๋ยวจะพาไปดูเห็ดเยื่อไผ่ รอให้เขาแพ็คเสร็จก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ ขอบคุณมากๆ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพให้ดีๆ นี่นี่อะไรอ่ะ ไม่รู้ค่ะ อันนี้ ไม่รู้ว่านี่คืออะไรค่ะ อู้หนักหนัก หนักอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ